สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลือกแฟนเองไม่ฟังเพื่อน พิ้งกี้ สาวิกาตอบสถานะหัวใจล่าสุดยอมรับเลือกแฟนเองไม่ฟังใคร เป็นอีกหนึ่งซุปตาสาวที่ชื่อเสียงโด่งดังไกลถึงต่างประเทศอย่างพิ้งกี้ สาวิกาชัยเดช โดยที่ผ่านมาเราจะเห็นผลงานโดดเด่นของเธอมากมาย แต่หลายคนก็อยากรู้ว่าความ perfect ของเธอ ทั้งหน้าตาดีการงานก็เป็นเลิศแบบนี้มีหนุ่มครองใจหรือยัง ล่าสุดสาวพิ้งกี้ได้ออกมาเปิดใจแล้วค่ะว่า สถานะหัวใจล่าสุดตอนนี้โสดสนิท คนจะมองว่าเราเป็นดาราเหมือนจะหาแฟนง่าย แต่แล้วจริงๆก็ยากเหมือนกันนะ ที่ผ่านมาเวลาเลือกแฟนก็ไม่ฟังเพื่อนนะ ก็เลือกเอง เอาละสิได้ยินแบบนี้ แฟนคลับหลายคนก็แซวไปสิคะ สวย perfect ขนาดนี้แต่ยังไม่มีแฟน รอฟังข่าวดีในอนาคตนะจ๊ะอีอีขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ